ครับสวัสดีพุทธศาสนิกชนและเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ คนที่นับถือองค์หลวงปู่แสงนะครับ แล้วก็ ท่านทั้งหลายนะครับที่ติดตามข่าวของหลวงปู่แสงมานะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ยก็ทำคลิปเกี่ยวกับ การท่องเที่ยววัดเก่า หรือคือการบันทึกวัดเก่านะครับ แล้วก็ส่งเสริมพุทธศาสนานะครับ มาโดยตลอด คลิปนี้ผมก็เลยอยากมาเตือนสติเพื่อนๆนะครับ เพราะตัวผมเอง ก็ไม่ได้รู้จัก หลวงปู่แสงเป็น เป็นการส่วนตัว คือไม่รู้จักท่านมาก่อนนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้สนใจกับข่าวเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ เพลินผมมาได้ยินข่าวของหลวงปู่แสงนะครับ ผมก็เลยลองเข้าไปดูคลิปข่าว ผมยอมรับครับ ครั้งแรกที่ผมดูคลิปข่าว แล้วผมรู้สึก ถึง ความสลดหดหู่นะครับ ว่า ทำไมจิตใจถึงโหดร้าย ถึงได้ทำร้ายจิตใจพุทธศาสนิกชนได้ขนาดนี้ ผมยอมรับครับว่าในการดูคลิปครั้งแรกผมเนี่ยน้ำตาไหลครับ ผมยอมรับตรงนั้นเลยครับ หลังจากนั้นผมก็เลยอยากรู้จักหลวงปู่แสงขึ้นมา ก็เลยมีการสืบค้นมีการหาข้อมูล นะครับ ก็ต้องขอบคุณเว็บไซต์อีจันนะครับ ที่ทำให้ผมได้รู้ประวัติของหลวงปู่แสง หลังจากที่ผมได้มีโอกาสได้อ่านรายละเอียดประวัติของหลวงปู่แสงจบนะครับ แล้วได้อ่านโอวาทธรรมของหลวงปู่แสงนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกปลอดโปร่งและโล่งไปในจิตนะครับ ที่จิตใจเราที่เคยรู้สึก เคืองขุ่นหม่นหมอง มันก็กลับมาผ่องใสนะครับ ส่วนในเรื่องประวัติของหลวงปู่แสงนะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านที่ทำคลิปเปิดประวัติ ของหลวงปู่แสงมาหมดแล้วนะครับ ผมก็จะไม่พูดถึงประวัติของหลวงปู่แสงนะครับ แต่ก็จะพูดถึงโอวาท ธรรมนะครับ ที่หลวงปู่แสงได้ พร่ำสอนกับศิษยานุศิษย์นะครับ ซึ่งผมเองก็เป็น นับถือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้อ่านธรรมของหลวงปู่แสง ซึ่งเป็นธรรมที่แบบ ฟังแล้วมันเข้าใจได้ไม่ยากอะครับ ซึ่งใน เว็บเขาได้พิมพ์เป็นภาษาอีสาน ซึ่งผมอาจจะอ่านแล้วสำเนียงอาจจะไม่ชัดเจน ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ จริงๆในเว็บไซต์ของอีจันนี่ จะมีบอกไว้หลายหลักธรรมคำสอนนะครับ เป็นคำสอนที่เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมขอยกตัวอย่างคำสอนที่ผมอ่านแล้วทำให้ผมตั้งสติได้นะครับ หลวงปู่แสงท่านกล่าวไว้ว่า เขาว่าให้เฮา เฮาบ่ไปฮับเอา แนวบ่ดีมันก็ตกอยู่กับ ตกอยู่ นำผู้นั้น เฮาก็ฮู้อุเบกขาอยู่ วางเฉยบ่ยินดีนำเขาว่า รู้แล้วก็วาง บ่หลงไปคำคน ไผเฮ็ดแนวใดก็ได้แนวนั้น ความดีความชั่วตัวเฮาทำเอง บ่มีไผมาให้ดีให้ชั่วเฮาได้ เฮาสิดีก็ย้อนเฮาทำดี เฮาสิชั่วก็ย้อนเฮาทำชั่ว บ่มีไผมาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วให้เฮาได้ สรรเสริญ นินทามันเป็นธรรมประจำโลก อย่าไปหลงนำมัน คันไป หลงนำมัน มันก็เดือดร้อน ไปฮับเอาฟืนเอาไฟมาเผาใจเจ้าของ เป็นเดือดเป็นฮ้อนขึ้นมา รู้จักอุเบกขาวางเฉยใจมันกะร่มเย็น หลังจากผมอ่านธรรมะ ของหลวงปู่แสงบทนี้เข้าไป จิตใจที่ผมเคยขุ่นมัว เคยหม่นหมอง เคยเคืองแค้น ทุกอย่างหายโล่งสติ ผมก็เลยอยากจะเอาหลักธรรมคำสอนที่หลวงปู่พร่ำสอนไว้นะครับสำหรับศิษยานุศิษย์ ให้ท่านพึงระลึกถึงคำสอนของหลวงปู่ไว้นะครับ ท่านจะได้มีสติ ท่านจะได้ ปลดวางจิตตัวเองออกจาก วัฏสงสารนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปสร้างกรรมร่วมกัน เราจะได้ไม่ต้องมาเกิดใหม่ เราจะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายในวัฏสงสาร ซึ่งมันก็มีอีกบท หนึ่งที่ท่านได้พร่ำสอนไว้นะครับ ก็คือให้เอาชนะกิเลสตัวเอง เอา อย่าไปเอาชนะกิเลสคนอื่น ชนะกิเลสในใจตัวเองได้ ขึ้นว่าชนะทุกสิ่งในโลกนี้ กิเลสอยู่ขอบฟ้ามหาสมุทรไหนก็ชนะทั้งหมด ถ้าเราชนะตัวเราแล้ว เป็นคำสอนง่ายๆเลยครับ คือคนเราถ้าเราชนะจิตใจตัวเองได้ ทุกอย่างมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปแข่งขันอีกต่อไปแล้วนะครับ จริงๆในเว็บของอาจารย์เขาก็มีคำสอนโอวาทธรรมของหลวงปู่แสงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อยากให้ท่าน เพื่อนๆพุทธศาสนิกชนนะครับศิษยานุศิษย์ที่จิตใจหม่นหมองอยู่หรือมีอารมณ์ร่วมอยู่ ก็อยากให้ลองไปอ่านหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่แสงนะครับ แล้วก็ปล่อยวางเสีย พระองค์หลวงปู่แสงเองท่านมีจิตเมตตานะครับ ผมเชื่อว่าท่านให้อภัยทุกคนได้นะครับ ไม่ว่าจะทำกับท่านยังไง จิตท่านบริสุทธิ์จริงๆครับ ต้องกราบนมัสการหลวงปู่แสงไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองไปอ่านดูนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง Usuper The Channel เราก็คงจะฝาก เตือนสติเพื่อนๆเราทุกคนนะครับ จะได้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ จะได้ไม่ต้องไป วนเวียนกับ สิ่งที่ไม่ดีนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งสติให้ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ